สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ โอ้วันนี้ร้อนมากๆเลยร้อนมากๆที่เชียงใหม่วันนี้นะครับ ก็คลิปนี้ เราจะถ่ายไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2567 นะครับมีถ่ายไว้เมื่อวันที่ 4 เดือน 4 ปี 67 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu Mu X 4 Wheel Drive 4x4 หรือว่า 4x4 4x4 นะครับ 3.0 Ultimate เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สีน้ำเงินคันนี้นะครับมีสีน้ำเงิน ตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,659,000 บาทนะครับ 1,659,000 บาทก็ถือว่า ยังพอรับได้ราคาก็ถูกในระดับนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ m ิ X ปกตินะนี่เป็นตัวท็อปที่น่าใช้มาก ๆ เลย แล้วก็ได้ความหรูหราออปชั่น ฟังก์ชัน แล้วก็ระบบความปลอดภัย ADAS ถือว่ามาเต็มเลยทีเดียวนะครับนี่ใครใช้รุ่นนี้แล้วต้องภาคภูมิใจอย่างแน่นอน แล้วก็เกิดความสำเร็จในตัวเลยทีเดียว แล้วก็ลุยได้ทุกที่ด้วยเพราะว่าเป็นรุ่น 4x4 นะครับนี่และมีสวิตช์ Terrain Command แล้วก็ Rough Terrain Mode ด้วยนะครับ Mu X Ultimate 2024 สีน้ำเงินคันนี้นะครับ เครื่อง 3.0 ก็จะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบ Aero Signature ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ตรงนี้ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่น แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight แล้วก็เป็นไฟหรี่ตอนกลางคืนด้วยนะครับมีสว่างชัดเจนแน่นอน แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มีโลโก้ Isuzu LED Light นะครับนี่บ่งบอกความเป็นไฟหน้า Bi-beam LED เลยทีเดียวสำหรับไฟหน้าตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยจริง ๆ นะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนี่กระจังหน้ารูปทรงเขี้ยว เป็นสี black chrome นะครับ แล้วก็ส่วนด้านนอกก็จะเป็นโทนสีเทา แล้วก็แถบสีโครเมียมด้วยนะครับ โลโก้ Isuzu แบบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับนี่ ดูเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียว แล้วก็รังผึ้งด้านในก็จะเป็นลายแบบนี้เลย สีดำสวยงามนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ ด้านหน้าอีก 2 จุดนะที่กันชนที่กระจังหน้านะ ส่วนที่กันชนหน้าก็อีก 2 จุดนะครับรวมเป็น 4 จุดรอบคันนะครับ แล้วก็กันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย สีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ดูสวยงาม แข็งแกร่งแล้วก็ดุดันเลยทีเดียว กรอบไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นกรอบไฟตัดหมอก แบบสีเทานี่กรอบไฟตัดหมอกสีเทาถือว่าสวยงามเลยทีเดียว ไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย สี two-tone ปัดเงาขนาด 20 นิ้ว พร้อมยาง 265/50 R20 ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับนี่เป็นยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็ดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อนะครับ ส่วนระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ ตามนี้เลย วันนี้จะพูดค่อยไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดดังมาจากคอแห้งเนาะเพราะว่ามันร้อนอ่ะวันนี้ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะครับ ก็แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยสำหรับบันไดข้างแล้วก็แถบตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีเทานะครับ กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับมีรูปทรงสวยเลยทีเดียว แล้วก็กระจกบานหน้านะครับ เป็นแบบ IR cut นะครับกรองรังสีอินฟราเรดป้องกันรังสี UVA และ UVB นะครับช่วยลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับใบปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบออโต้นะครับ ตัวก้านปัดก็จะเป็นแบบ built-in นะครับ พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดตรงนี้เลย ปัดได้สะอาดหมดจด แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่เลยทีเดียวนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แต่ว่าวิธีการยกนั้นศึกษาได้จากคู่มือหรือว่าช่อง YouTube ของเซลล์แต่ละคนก็ได้นะครับนี่ แล้วก็มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้ง 4 บานเลย แล้วก็มีปุ่ม Smart Keyless ที่อยู่บานคู่หน้านะครับนี่สามารถล็อกและปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ โดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry นะครับนี่แล้วก็นี่มีการตกแต่งจานรองมือหรือว่า กรอบโครเมียมสวยงาม อันนี้ทางศูนย์เขาติดตั้งมาให้นะครับ เสา B เป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่าง ก็จะเป็นแถบสีโครเมียมนะครับนี่คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับติดตั้ง คิ้วกันสาดกันแมลง สามารถติดตั้งได้เลยนะครับนี่ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลย แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแบบ Five Link Suspension พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็โช้คอัพนะครับนี่โครงสร้างแชสซีก็ทนทานมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับนี่ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED Village Signature ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกนี่เป็นแบบ LED นะ ส่วนไฟเลี้ยวเป็นหลอดสีส้มตรงนี้เลย แล้วก็มีโลโก้ MU-X นะครับนี่ดูสวยงามแล้วก็สว่างชัดเจนดีสำหรับไฟท้ายแบบ LED Village Signature ตัวนี้ถือว่าดูดีนะนี่ไฟท้ายแบบนี้พี่เล็กชอบเหมือนกันนะครับ ส่วนไฟถอยก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ประตูท้ายนะครับสามารถเปิดปิดได้ง่ายสบายๆด้วยระบบไฟฟ้า Smart Tailgate แล้วก็มี Step Sensor ด้วยนี่ Step Sensor เพียงแค่เดินเข้าหาตัวรถปุ๊บ แล้วก็ถอยมาอีกหนึ่งก้าวระบบ Step Sensor ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินี่ประตูท้ายก็จะเปิดโดยอัตโนมัติเลยทีเดียว เพียงแต่ว่า เครื่องยนต์ต้องดับ เครื่องยนต์ต้องดับ รถต้องล็อก แล้วก็มีกุญแจติดตัวด้วยนะครับ เงื่อนไขก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ประตูท้ายก็รูปทรงแบบนี้เลยโลโก้ Isuzu MU-X 4 Wheel Drive เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็กระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้ แล้วก็มีใบปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะครับนี่แล้วก็ ไฟเบรกตรงที่ 3 ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยตรงที่สปอยเลอร์นะครับ ตัวสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เสาอากาศในรุ่นนี้ก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ ส่วนกันชนท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย มาพร้อมชุดตกแต่งตรงเนี้ย ที่เป็นแถบสีเทานะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีก 4 จุดนะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือ step sensor นะครับ ไม่ใช่เซ็นเซอร์กะระยะแต่อย่างใดอีก 2 จุดที่เหลือนะ เป็น step sensor นะครับนี่ ยางอะไหล่เดี๋ยวไปดูพาไปดูก่อนนี่เป็นล้อกระทะเหล็กนะสำหรับยางอะไหล่นะครับนี่ช่วงล่าง ด้านหลังนี่เป็น Five Link Suspension พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็โช้คอัพนะครับนี่ ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับนี่นุ่มนวลทุกสภาพถนนเลยทีเดียวนะครับ นี่ด้านหลังก็ถือว่าสวยดีเหมือนกันนะครับ สวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจดด้านหลังเลยทีเดียว ตัวระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3.7 ที่นั่ง ถุงลมนิรภัย SRS 6 ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSC เฮ้ยไม่ใช่สิ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ESC นะครับของ Isuzu จะมีชื่อว่า ESC นะครับสำหรับระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ 8 จุดรอบคันหรือว่า Park Sensor ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง แล้วก็ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ RCTA นะครับ แล้วก็ ADAS ก็มีมาให้ครบนะ ทั้งกล้องหน้าคู่นี่ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลย ตรวจจับวัตถุด้านหน้าแบบเรียลไทม์ด้วยมิติที่ชัดเจนและปลอดภัยยิ่งกว่านะครับนี่ทำงานร่วมกับเรดาร์ 2 จุดและเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคันนะครับ แล้วก็มีระบบเตือนก่อนการชน FCW Adaptive Cruise Control ระบบควบคุม และปรับลดความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งหรือว่า Stop and Go นะครับ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDA นะครับ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี แล้วก็ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนมาในขณะที่เราจะเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่มีระบบช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมีมาให้ครบเลยนะครับนี่ถือว่าให้มาแบบดีสุดๆไปเลยนะสำหรับระบบความปลอดภัย ADAS ใน MU-X ตัวนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีกล้องรอบคันแต่อย่างใดนะ มีแค่กล้องมองหลังอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับตัวกล้องนะครับ มีแค่กล้องมองหลังนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ว่าภายในห้องโดยสารจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหราสะดวกสบายกว้างขวางสวยงามบรรยากาศดีมากๆเลยนี่ตามแบบฉบับ Isuzu MU-X เลยทีเดียวนะครับ ภายในห้องโดยสารเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินแล้วก็สีน้ำตาลด้วยนะครับนี่แผงข้างประตูก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีน้ำตาลโดยได้ด้วยสีครีม แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเป็นบุหนังสีน้ำตาล โดยด้ายครีมเช่นเดียวกันนะครับนี่แล้วก็แถบตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีน้ำตาลก็ได้แถบสีน้ำตาล แล้วก็ลายดาบด้านข้างก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีเงิน แล้วก็มือจับเปิดประตูรถด้านในก็จะเป็นสีโครเมียมพร้อมกับที่ล็อกและปลดล็อกประตูนะครับ ที่ล็อกและปลดล็อกประตูมาพร้อมกับระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ ตัวกระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ แต่ว่าระบบออโต้และการหนีบ Jam Protection จะมีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับนี่อันนี้ช่องวางหนังสือวางขวดน้ำนี่ลำโพงมีทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะครับลำโพงมี 8 ตำแหน่งนี่มีตรงนี้ด้วยนี่แล้วก็บนเพดานบนเพดานน่าจะไม่มีเนาะนี่ถือว่าดังแน่นอนมีลำโพง8ตำแหน่งถือว่าดีสุดๆไปเลยเบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีน้ำตาลเดินได้ด้วยสีครีมนะครับมีดีไซน์สวยงามนั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้ด้วย แล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยี Cool Max ที่ช่วยลดการสะสมความร้อนทำให้เรานั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีระบบที่ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนด้วยนะครับ การปรับเบาะนะครับฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้าแบบทิศทาง ฝั่งผู้ขับ 8 ทิศทางนะไฟฟ้า ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ยังเป็นปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางอยู่นะครับนี่ แล้วก็การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยงามมาก ๆ เลย ดูลงตัวดีตามแบบฉบับ Isuzu Mu X เลยทีเดียวนะครับนี่ดูเป็น โทนสีดำตัดกับสีน้ำตาลเลยทีเดียวนะครับ พวงมาลัยในรุ่นนี้นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินนี่ จับได้กระชับมือมากๆเลย ปรับระดับได้ 4 ทิศทางทุกรุ่นนะ ปรับระดับสูงต่ำเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว แล้วก็มีปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และการรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยนะครับนี่ถ้าจะต่อกับระบบบลูทูธนะ มีคำสั่งเสียงด้วยนี่แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ ตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับนี่ตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง หรือว่า Stop and Go นะครับนี่ ตั้งแต่ 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 100 กิโลเมตรอย่างเงี้ยนี่ สามารถใช้งานเพื่อความปลอดภัยได้เลยสบายๆอันนี้ปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับนี่การตกแต่งก็จะเป็นแถบสีโครเมียมนะครับโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะครับนี่ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ มาพร้อมการตกแต่งแถบสีโครเมียม แล้วก็ฝั่งคอนโซลด้านหน้า 2 คู่หน้าตรงนี้เหมือนกันนะครับสำหรับช่องแอร์นะตกแต่งด้วยแถบสีโครเมียมเลยทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นเลย แล้วก็มีนี่ช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าด้วยนะครับนี่ อันนี้เปิดปิดระบบ Step Sensor นะครับนี่ที่ประตูท้ายนะ อันนี้เปิดปิดประตูท้าย อันนี้ระดับความแรงของพัดลม มีช่องเก็บของอะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับนี่เปิดฝากระโปรงรถอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่า คงจะไม่ต้องดูอะไรเนาะเพราะว่ายังเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับนี่ มือจับขึ้นรถมีทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะสำหรับมือจับขึ้นรถมี 8 ตำแหน่งครบเลยนะครับนี่ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลย นี่มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision ดีไซน์สวยงามหรูหราด้วยโทนสีน้ำตาลแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นมาตรวัดกิโลเมตร แล้วก็นี่มาตรวัดกิโลเมตรนะครับนี่ ความเร็วรอบเครื่องยนต์ ความเร็วกิโลเมตร แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบจอดิจิตอลดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย แสดงข้อมูลการขับขี่รวมถึงอัตราการบริโภคน้ำมันได้อย่างดีสุดๆเลยทีเดียวดีมากเลยสำหรับจอ MID แบบนี้ของ Isuzu นะครับ วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้านี่ตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีน้ำตาลเดินด้ายด้วยสีน้ำตาลนะครับ มีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินด้วย ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว ดีไซน์สวยงาม ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย หน้าจอ 9 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับมีเชื่อมต่อความสุข และความบันเทิงได้ทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ มีปุ่มควบคุมต่างๆ รับสายโทรศัพท์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีน้ำตาลนี่ดูสวยหรูดีได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวปกติของ MU-X นะครับ ช่องเก็บของด้านบนแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างนะครับ ก็แบบมีฝาปิดนะสำหรับช่องเก็บของทางด้านบนและด้านล่าง ก็เก็บของได้ง่ายอเนกประสงค์หลากหลาย เก็บหนังสือเอกสารต่างๆ คู่มือการใช้รถของ Isuzu ก็เก็บได้สบายๆเลยนะครับนี่ แล้วก็แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้2โซน แยกอิสระซ้ายขวานะครับมีแอร์ออโต้2โซน แยกอิสระซ้ายขวารูปทรงเปียโนนะครับมีใช้งานง่าย สะดวกสบายเย็นสบาย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่นได้ถึง PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ ให้มา 1 ช่องตรงนี้เลย แล้วก็ช่องเสียบ USB ต่อช่องเสียบ AUX ก็มีมาให้ 1 ช่องนะครับ ช่องเสียบ USB ยังเป็น Type A อยู่นะครับแล้วก็ มีที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับ ที่วางโทรศัพท์มือถือก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนเป็นแบบออโต้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้านะครับนี่ เช่นเดียวกับไฟด้านหลัง ไฟตรงกลางยังเป็นหลอดสีส้มธรรมดาอยู่นะครับ มีกล่องเก็บแว่นตาให้มาครบเลย แล้วก็ที่สำคัญนี่มีไฟ dome light อยู่ตรงนี้เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ MU-X ก็มี Ambient Light ด้วยนะครับมี Ambient Light ไฟส่องสว่าง สร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารทั้ง 4 บานเลยนะครับ แล้วก็ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ฝั่งผู้ขับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าสำหรับที่แผงบังแดดนะเป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีเงินนะครับ มีกระจกและไฟมาให้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเปิดดูเลย ก็จะค่อยๆพูดหน่อยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะคอแห้งเพราะว่าช่วงนี้ร้อนด้วยนะครับ แชวบนี่มีกระจกและไฟนะครับมีคุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับ มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะนี่สุดยอดเลย อันนี้ก็มีครบนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แบบ Revtronic นะสำหรับเกียร์ออโต้ 6 สปีด เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ ราบรื่นทุกการขับขี่นะครับ อัตราทดถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ ตกแต่งได้สวยงามด้วยนะสำหรับหัวเกียร์นะนี่ตรงนี้เป็นหุ้มหนัง อันนี้เป็นแถบสีดำเงานี่ เดินด้ายสีเงินก็มีหนังหุ้มเกียร์ก็มีมาให้ด้วยนะนี่แล้วก็มีแถบด้านนอกที่เป็นแถบสีเงินนะครับนี่ก็เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดแบบ Lineartronic นะครับนี่ ทำให้การเข้าเกียร์นั้นง่ายสบายๆเลยทีเดียวใช้งานไม่ยากนะครับนี่ ขับขี่สนุกเร้าใจเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าอยากเปลี่ยนเกียร์แบบ ง่ายสุดๆเลยอ่ะต้องนี่เลยนี่ Paddle Shift นี่ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นนุ่มนวลเลยทีเดียวนะครับนี่บวกลบก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม Park Sensor หรือเซนเซอร์กะระยะขณะถอยจอด 8 จุดรอบคัน แล้วก็ตรงนี้เป็น Idling Stop and Start System ระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดชั่วคราว แล้วก็ตรงนี้เป็น ระบบป้องกันไม่ใช่สิ ตรงนี้นะครับเป็นระบบควบคุมการทรงตัว ESC นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS นะครับนี่ แล้วก็นี้ตรงนี้ก็เป็นระบบ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC นะครับนี่สามารถลงทางลาดชันได้นะครับ ใช้ระบบนี้เลย โดยไม่จำเป็นต้องแตะเบรกนะครับนี่ ตัวนี้ช่วยได้ ในยามที่เราลงทางลาดชันเนี่ยแล้วก็หัวใจสำคัญของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็คือ สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Part Time นะครับ Terrain Command H2 สำหรับการขับขี่ทั่วไปบนถนนปกติ H4 สำหรับทางที่ต้องเจอกับทางเปียกลื่น ฝนตกประมาณนี้หรือว่าทางขรุขระสภาพถนนที่ต้องการแรงยึดเกาะมากกว่าระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แล้วก็ 4L สำหรับเส้นทางที่ออฟโรดวิบากมากๆ ทางทรายทางโคลนทางชันๆ ทางออฟโรดที่ต้องการแรงยึดเกาะสูงเป็นพิเศษ ก็สามารถเข้า 4L ได้ แต่ว่ารถต้องอยู่นิ่งสนิทก่อน เกียร์ต้องเข้าด้วยเกียร์ว่างนะครับจึงจะสามารถเข้า 4L ได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่มี Rough Terrain Mode ด้วยนี่ Rough Terrain Mode ก็ เพิ่มสมรรถนะการขับขี่สำหรับการขับเคลื่อนบนทางวิบากนะครับนี่ช่วยในเรื่องของล้อหน้าให้ผ่านพ้นอุปสรรคที่ยากๆไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว แล้วก็เบรกมือนี่ ที่เรารู้กันก็คือเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับนี่เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับ นี่พี่นกชอบการตกแต่งของ MU-X ตัวนี้นะคอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยงามเลยนี่ดูพรีเมียมดิ อันนี้เป็นหุ้มหนัง soft touch สีน้ำตาลนี่อันนี้ก็เป็นแผงแบบสีดำเงานี่แถบตรงนี้เป็นแถบโครเมียมนี่ดูสวยงามหรูหราเลยทีเดียว แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำสองแก้วที่คอนโซลกลาง มีแถบโครเมียมด้วย แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเป็นแบบ บุหนังสีน้ำตาลเดินด้ายด้วยสีครีมนะครับนี่แล้วก็ มีช่องเก็บของมาให้ด้วย ช่องเก็บของตรงกลางนี่ มีมาให้ครบเลยนะครับนี่ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบ บิออโต้นะครับใบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินี่ Rain Sensing Wiper นะครับ แล้วก็มีที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ เปิดปิดไฟเลี้ยว แล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับอ้อลืมไป Isuzu MU-X ตัวนี้นะครับ ตัว Ultimate 3.0 4x4 คันนี้นะครับ มีระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam ด้วยนะครับนี่ถือว่าควบคุมไฟสูงต่ำได้อย่างปลอดภัย โดยไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางเลยทีเดียว เอาละครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารทั้งแถว 2 และแถว 3 รวดเดียวกันเลยนะครับไป โอ้พี่นุ๊กก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ยเพราะว่าสวยดีนะครับ คุ้มค่าน่าใช้นะครับนี่ ก็ฝั่งผู้โดยสารแถว 2 ก็ถือว่าดูกว้างดีนะครับ พื้นที่ก็กว้างใช้ได้เลยนั่งสบายด้วยนะครับตัวเบาะนั่งก็นั่งสบายมากๆเลยทีเดียว เบาะนั่งแถว 2 นะครับวัสดุเบาะนั่งก็จะเป็น เบาะกึ่งหนังแท้สีน้ำตาลเดินด้ายด้วยสีครีมนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายด้วยสีครีมที่สวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับนี่ ขออนุญาตเอานี้ลงก่อน นี่ หัวหมอนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารแถว2นะครับก็สามารถปรับพับแบบ one touch ได้ปรับแบบ one touch ได้ตรงนี้นะเพื่อขึ้นไปยังแถว3นะครับแถว3เดี๋ยวพี่นุ๊กพาไปดูรวดเดียวเลย ก็แถว3นะครับนี่ก็เบาะนั่งแถว3ก็วัสดุเหมือนกันเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีน้ำตาลเดินด้ายด้วยสีครีมนะครับนี่สามารถปรับพับแบบราบได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวทั้งแถว2และแถว3นะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อย่างดีเลยทีเดียวเบาะแถว2และแถว3ปรับพับแบบราบถือว่าดีมากๆเลยเรียบสนิทเก็บของได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว มีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ISOFIX ทั้งสองฝั่งเลยที่เบาะ ผู้โดยสารแถว2นะครับแล้วก็มีที่พักแขนตรงกลางนี่ที่พักแขนตรงกลางตรงผู้โดยสารแถว2แล้วก็ มีช่องวางแก้วน้ำช่องวางแก้วน้ำมีมาให้ครบเลยนี่วางแก้วน้ำได้อย่างสะดวกสบายเย็นสดชื่นเลยทีเดียว เข็มขัดนิรภัย 3.7 ที่นั่งก็มีมาให้ครบนะครับ มีแผงประตูก็ลักษณะเหมือนกันเลยมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ มือจับขึ้นรถตรงที่เสาบีก็ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลยนะครับ นี่ดูนั่งสบายดีนะดูใช้ได้เลยทีเดียว หัวหมอนก็ เอนก็พอใช้ได้แหละนะครับสะดวกสบายเหมือนกันนี่ เบาะนั่งนี้นั่งได้ดีมากเลยอ่ะคุณภาพฟองน้ำถือว่าดีมากๆนะครับนี่ และยิ่งเป็นเบาะสีน้ำตาลนี่ถือว่า สวยหรูดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับนี่สีน้ำตาลกาแฟถือว่า สวยเด่น แอบนึกถึงกับกาแฟอย่างเงี้ยอยากกินกาแฟประมาณนี้เพราะสีนี้เป็นสีที่สวยสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับ มีช่องเสียบ ปลั๊กไฟ AC 220 โวลต์ 150 วัตต์นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังมาให้ 2 ช่องด้วยนะครับนี่ สะดวกสบายเลยกระเป๋าใส่ซองเอกสาร หนังสือต่างๆมีทั้งฝั่งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็เบาะผู้ขับแล้วก็มีที่แขวนของหรือที่แขวนถุงกับข้าวรับน้ำหนักได้4 กิโลกรัมนะครับ ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็อยู่บนเพดานนะครับ ปรับทิศทางได้จากตรงนี้เลย ไฟก็ยังเป็นหลอดอยู่เนาะ นี่ฝั่งแถว 3 ก็มีนะครับ นี่ภายในห้องโดยสารของ MU-X นะครับถือว่าสวยงามหรูหราลงตัวเลยทีเดียว ที่เป็นตัว Ultimate นี่ออปชันให้มาครบเลยทีเดียวอ๋อนี่ปุ่ม Push Start หรือปุ่ม Push Start สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนี่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลย โดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้ครบเลยนะครับ นี่ นี่ภายในห้องโดยสารถือว่าสวยจริง ๆ นะครับ มีออปชันให้มาครบเลยทีเดียวนะครับพี่นกชอบจริง ๆ ใครๆก็ชอบแน่นอนสำหรับ MU-X นะครับเอาละครับ เดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ นี่สำหรับ Isuzu MU-X 3.0 Ultimate 4x4 คันนี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power ขนาด 3,000 cc รหัส 4JJ3 TCX VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า 140 กิโลวัตต์ ที่ 3,600 รอบต่อนาที และบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับนี่แล้วก็ VGS Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพตัดอากาศได้ดี ตอบสนองดียิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะ พัฒนาใหม่ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว ประหยัดน้ำมัน ต้านอากาศได้ดีนะครับนี่แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปก็คือน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ล็อตนี้ยังเป็นยูโร 4 อยู่นะครับ ถ้าเป็นยูโร 5 ราคาก็จะบวกเพิ่มอีก 20,000นะครับสำหรับ MU-X 2024 ตัวนี้ที่เป็นยูโร 5 นะครับนี่ราคาโดนบวกเพิ่ม 20,000 แต่ว่าล็อตนี้ยังราคา 1,659,000 บาทอยู่นะครับเครื่องยนต์ 3.0 ถือว่าแรงประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมลูกค้า Isuzu ให้การยอมรับเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือ Isuzu 3.0 DDI Blue Power นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับไปนี่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับการพาชมรถ The New Isuzu Mu X 4 Wheel Drive 4x4 นะครับ หรือจะเรียกว่า 4x4 ก็ได้ 3.0 Ultimate เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สีน้ำเงินในราคาค่าตัว 1,659,000 บาทนะครับนี่ตัวนี้ถือว่าสวยงามคุ้มค่าน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับโชว์รูมทาราอิซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาราอิซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถอีซูซุสักคัน หรือสนใจรถอีซูซุสักคัน ทั้ง D-Max Mu X หรือว่ารถบรรทุกก็ได้ประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถ Isuzu ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับการซื้อรถ Isuzu หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับทารา Isuzu เชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053 244 671-7 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย จะมีที่ปรึกษาการขาย ขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ ส่วนลดพิเศษ แคมเปญดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ทาราอิซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับทีนี้หากผิดพลาดแต่ประการใด พูดผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพ กริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหน มีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่าน โชคดี ปีมังกร 2024 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ